ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในในช่วงของเคล็ดลับ วันนี้ผมจะ พาวาด ตานะครับ ตาในแบบการ์ตูนญี่ปุ่นในตาแบ๊วๆใสๆนั่นแหละฮะ ที่มาที่ไปของการวาดตาแบบการ์ตูนญี่ปุ่นนี้มันก็ จริงๆแล้วมันก็ มันก็มาจากการวาด รูปเหมือนนั่นเองนะฮะ ถ้าการวาดตาแบบรูปเหมือนเนี่ยเราจะเริ่มจาก สี่เหลี่ยม ผืนผ้าปุ๊บ ไฮไลท์ หัวตา ตาชั้นที่สอง แล้วก็เป็น ขนตา เวลาแรงเงาก็ เน้น ตัวนี้ เยอะๆหน่อย นี่คือตาในแบบสมจริงนะฮะ ทีนี้พอเป็นตาการ์ตูนเนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็ ขยายขึ้นมาอีกนะ คือพูดง่ายมันเหมือนเอาลูกตาเนี่ยยืดออกมา เปลือกตาบนก็ ถูก ถ่างออกมาในลักษณะนี้ ส่วนลูกตาดำก็เลยโดน ถ่างขึ้นมา จนมีลักษณะเหมือนเป็นรูปไข่ แบบนี้นั่นเองนะฮะ ตำแหน่งไฮไลท์ก็เหมือนเดิม ขนตาก็เหมือนเดิมครับ นี่คือเป็นที่มาที่ไปของมันนะฮะว่าทำไม เอ๊ะเราวาดแบบตาโตแล้วเป็นไง เราจะมีลูกเล่นมากขึ้นเช่น การใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆข้างในหรือใส่ ไฮไลท์ สะท้อนในดวงตาเพิ่มมากขึ้น เอาละทีนี้ เรารู้ที่มาที่ไปมาแล้วนะครับ ผมก็จะลองจะไม่แน่ก็จะวาดให้ดูเลย โดย เป็นใบหน้าตัวละครที่ ผมวาดประจำ ผมกำหนดขอบเขตของตาเป็นแบบนี้ก่อนนะฮะ ในเมื่อเราวาดตาใหญ่นะครับ ดังนั้น พื้นที่ของตาจึงพูดง่ายไปเบียดบังพื้นที่ของจมูก ให้เล็กลง ในเมื่อเราวาดตาใหญ่แล้วเราไม่ควรวาดจมูกให้ใหญ่ตามตาขึ้นมาด้วย ไม่เช่นนั้นมันจะทำให้ตัวละครดู ไม่ไม่น่ารักนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จุดสำคัญของตาคือ เวลาเราวาดเราจะต้อง ทำให้ ดูแล้วสื่อได้ว่า ตัวละครเนี่ยมองไปในทิศทางไหนนะฮะ แล้วเราจะต้องฝึกฝนด้วยว่า ตาในลักษณะแบบใดที่แสดงออกในอารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวละครตัวนี้จะอยู่ในอารมณ์ที่สบายๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น